สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ ไร่สตรอเบอรี่อาจูเด่นชัยนะครับ อยู่จังหวัดแพร่ครับตอนนี้ พอดีมาพามาเบิงสวนสตรอเบอรี่ครับ ทางย่างเขากับแบบงามเลยครับเนี่ย ผ่านมาผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิงทางในเด้อ นี่ครับมันเป็นสะพานไม้ไผ่ อยู่ริมถนนเลย ถนนเส้นสิไปเชียงราย ถนนสายเอียงก็ เอเชียบ่ประมาณนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเก็บสตรอเบอรี่สดๆจากสวน นี่ครับ ปักหมุดได้ไอ้มันมีอยู่ในแผนที่อยู่ครับพิมพ์เลยใน Google Map นี่ครับพี่น้อง มองถ่ายรูปถ่ายยังก็งาม ถ้าเป็นย่ำคืนนะแห่งสีงาม นี่ครับต้นสตรอเบอรี่ แบบหลายเลยครับ ยางเบิงยางส้มเลยเนี่ย สุดลูกหูลูกตา โอ้ลายอยู่ไหม แต่ว่าหน่วยขึ้นบนเห็นไหม เดี๋ยวนะครับ ยางมือดูละ อยู่หมองไหนวะ เดี๋ยวถามเขาเจ้าเบิ่งไอพี่ครับไอ้ลูกมันอยู่ตรงไหนนะ ไหน โอ้ลูกหน่อยๆนี่ครับกำลัง ย่อยตรงแน่งนี่เบิ่งเลย นี่เด้อ ออกวนหลายครับ มันช่วงนี้มันยังไม่ออกใช่ไหม
มันรุ่นแรก
รุ่นแรกใช่ไหมเนี่ย
คือรุ่นแรกมันหมดไปละ
อ๋อ
แค่บางต้นบางต้น
อ๋อพวกนี้คือรุ่นแรกใช่ไหม
อันนี้รุ่นแรกครับ
รุ่นแรกสุดท้ายแล้วใช่ไหมนี่
รุ่นแรกก็ชุดสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ต่อรุ่นสอง
ต่อรุ่นสองนะครับ
ต้นแบบเป็นดอกเป็นดอก
นี่ครับประมาณนี้นะครับ สวน เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ของสวนที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นจำหน่ายผลิตภัณฑ์ อันนี้สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ อันนี้ก็เป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับ น้ำสตรอเบอรี่เนี่ยครับ ราคาตามนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตัวนี้เป็นไวน์ และตัวนี้จะเป็น เหล้าสตรอเบอรี่ครับ นี่
ชิมไหม
ผลิตภัณฑ์ และข้างในก็จะเป็นน้ำเป็นขวดแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นน้ำสีขาวแบบนี้อันนี้เอาไว้ให้ชิม นะครับ นี่ครับสตรอเบอรี่เรา ตรงนี้ในตู้เย็นก็จะมีขนมด้วย ขนมอะไรไม่รู้ไม่เปิดอ่ะ โอ้ขนม อันนี้ขนมอะไรครับเนี่ย
เอาได้ฟูกุค่ะได้ฟูกุสตรอเบอรี่ลูกสดอยู่ข้างใน
อ๋อ
ค่ะมีถั่วแดงกับ ชาเขียว
เราได้กับชาเขียวนะครับ โอเคครับ และทักทายได้นะครับ